ครับนี่โรงสีชุมชนบ้าน เอ่อ ผือนะครับเป็นท่าข้าว ยนต์เจริญ โอ้โห เจอหนักครับ ไปหมดแล้ว
ครับ อ๋อบ้านนายจำรัดน้องครับ อ่าตอนนี้ตอนตอนนี้ผมอยู่บันผือ ไอ้เรื่องสังกะสีมันมันมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องโค้งด่านแต่ว่ามันลม
โอ้เสาไฟฮะ แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยโอ้เอาเรื่องเลยฮะ โอ้โห พิษสงของวาตภัย หนักมาก
การไหนแต่แต่นี่ผมออกมาเบิ่งก่อนว่าพอดีมือนี้จะต้องไปรับรัฐมนตรี แต่ว่า ออกมาเบิ่งพื้นที่ก่อน เพราะว่าเพิ่นจะมาขอเหนือนะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นที่จะเอาเสนอเพิ่นนำ
เพิ่นจะมาให้อยู่ว่าบก
มันมามันลงมาบ่ฮอด
เอามาไงเอา
บ้านนี้เป็น
เป็นอยู่เฮ็ดมันบ่เป็นยุบยาบัด
ด้านนี้ฮะแถวหน้าโรงเรียนบ้านผือ
กำแพงวัดกำแพงโรงเรียนก็ขาดเลย
สายไฟเสาไฟล้มในในระนาด ต้นไม้ล้มขวางทางตอนนี้ก็ท่านสสมาถึงบ้านใหม่ชุมพรนะฮะ หมู่ที่เก้า ตำบลเดิดมาพร้อมกับท่านส จ ไพบูลย์ผลจันทร์ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร
แม่นครับ
เวลาเดียวกันเลย
ไอ
มันสิหมุนมาสี่ทิศนี่เด้นั่นฝนมันขึ้นบ่เป็น
ไปหมดแล้ว
มัน
ธรรมดาดิ
มันบ่แม่นมาพานไปซื้อมันไปปุ๊บปุ๊บ
ขึ้นเรื่องกันนะครับขึ้นไป
ครับครับขึ้นมาบนบ้านนะฮะ
ปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหครับไปหมดฮะ เอ่อห้องนี้นิดหน่อย
หลังคากับไม้นี่มันมันขามไปอยู่ฝั่งกัน
โอ้
ป่าบักเขียบแล้วค่ะเพราะว่ามันเวิมไปมีแต่ปูนบ่เวิมไปค่ะ
โอ้โห
หลังคาที่ที่ที่อันเข้ามานั่นแหละอยู่ถนนนั่นแหละค่ะว่ามันยกออกไป
เอ่อประมาณช่วง
โอ
หนึ่ง้ห้าหนึ่งเก้าเก้า
จุดนี้นะครับพ่อแม่ลูกสามคนนะฮะแล้วลมพัดมาทีเดียวไปเลยฮะนี่ร่องรอยสด
ครับ
ๆเห็นอย่างชัดเจน
โอ้แปลว่าลงมาท่าน
ครับรถท่านสสก็ต้องฝ่าไปนะฮะ
แล้วรถเป็น
อืมครับนี่เป็นบ้านคำแดงนะฮะ ตำบลเดิด นี่หนักเลยฮะทั้งต้นยางเสียหายเยอะเลยครับตอนนี้โอ้โห
หายเยอะ
ทั้งบ้านเรือนทั้งการเกษตรนะเนี่ยหลังคาไปหมดแล้ว
มาประสานก่อนแต่ว่ามื้อนี้ไปเบิ่งหลายจุดไปตั้งแต่เช้าบันบันผือ
ไฟใช่ไหมวะเนี่ยไฟ
บ้านโน่น
บ่ได้เลยค่ะ มันขาดไฟดับ ก็ไฟดับน้ำมันดับ
หลายผือหลาย
ว่าเดี๋ยวเขาจะมายกเขาจะเลยว่า
โอ้โหครับเสาไฟล้มหมด ไปหมดเลยครับหลังคาดูเอาครับบ้านหลังนี้ครับไม่เหลือเลยครับหลังคา นอนชมดาวเนี่ย พี่น้องเรา โอ้ต้นยาง เรานี่ระนาดเลย
พวกสังกะสีพวก ยางพวกอย่างต่างๆจะได้มาชดเชยครับ เพราะมันเป็นในเขาเอิ้นว่าอย่างไอ้พวกพายุเหตุกรณีฉุกเฉินครับ มีงบเร่งด่วน
เพิ่นว่าให้ถ่ายรูปตอนนายกเพิ่นบอกว่าให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเอกสาร
อ๋อ
เยอะมากๆเลยค่ะท่าน ปัญหาความเดือดร้อนนี่ไม่รู้จะยังไงแต่ก็ช่วยชาวบ้านให้ผู้นำมาช่วย
เออ ฮะ
อำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านได้เดินทางไปสะดวกรวดเร็วกว่า
ครับนี่สทของประชาชนวันนี้
นะ กว่า ค่ะ
สทอ้อยโทรไปคำครวญ
ดีใจนะคะ ดีใจนะคะที่ท่านสสได้มาเยี่ยมลงพื้นที่
โทรไปรายงานปลุกสสเนี่ยตีห้าครึ่งครับคนนี้แหละฮะ
สส
คนนี้ละโทร
ขอบพระคุณมากมากๆนะคะ ที่ท่านได้
คนนี้ละโทรไปปลุก
ตระหนักถึงปัญหาถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านอย่างเร่งด่วนเลย <laughs> ที่ไหนนะรับโทรศัพท์